สวัสดีครับเพื่อนๆเราจะมาถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรรู้ไหมฮะและเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเดาออกไหมครับว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องความตายครับถ้าเรากำลังจะตาย เราจะต้องทำตัวยังไงเราต้องคิดยังไงเมื่อสักครู่นี้ผมลองเข้าไปอยู่ในโลงศพนะฮะได้ลองมาแล้วโอ้โหตื่นเต้นมากถ้าเราเข้าไปอยู่จริงๆความรู้สึกก็ต่างกันไปทางตรงนี้กันดีกว่าเดี๋ยวผมเดินมาครับนี่บรรยากาศนะฮะ บรรยากาศด้านบนนะครับ กายสู่จิต จะมีเรื่องราวสตอรี่อะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวตามมาเริ่มทางนี้ดีกว่า นะฮะ ทางนี้ พิพิธภัณฑ์วันนี้ยังปิดอยู่เอ่อถ้าเรารู้เรื่องความตายเราจะเตรียมตัวที่จะตาย <laughs> และเตรียมตัวที่จะใช้ชีวิตให้เต็มที่ได้ อันนี้คือหัวใจ อันนี้คือใบไม้นะฮะเทพเจ้าเทพเจ้ากรีกนะฮะอียิปต์เชื่อว่าอะไรครับถ้าเสียชีวิตแล้วหัวใจมาชั่งกับใบไม้แล้วถ้าใบไม้มันเบาพอๆกับหัวใจคุณสามารถขึ้นสวรรค์ได้แต่ถ้าหัวใจหนักกว่าใบไม้นั่นหมายถึงคุณอาจจะไปสวรรค์ได้ยากมันมีเหตุผลอะไรต่างๆในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ดรใหม่เนี่ยถ่ายรายการกัน ตอนนี้เมื่อสักครู่นี้เราสัมภาษณ์ท่านแล้วนะฮะตอนนี้อยู่ในช่วงพักนะฮะ นี่คือใครครับนี่คือดรใหม่เหมือนกันฮะดรใหม่กำลังเป็นทำเป็นตัวเองได้เห็น ก็จะมีของประเทศไทยมีอะไรฮะ เกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมฮะ ทุกคนมาเพ้นกันมาเขียนกัน แล้วก็เอาโลงศพเนี่ยไปบริจาคนะครับเพราะคนที่ไม่มีสติที่จะซื้อโลงศพเนี่ยนะฮะถ้ามีโลงศพก็สามารถเอาไปบริจาค ตับปอดลำไส้ใหญ่กระเพาะอาหารม้ามหัวถุงน้ำดีเยื่อหุ้มหัวใจไตกระเพาะปัสสาวะ ต่างๆนะครับและที่นี่ คนญี่ปุ่นคนต่างชาติหลายประเทศมาเยี่ยมที่นี่นะฮะก่อนโควิดเนี่ยนะช่วงนี้ ยังไม่ค่อยมีกันเพราะอะไรครับเพราะว่าปิดกันนะครับ ท่านคิดให้เราได้ตระหนักรู้ว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นยังไงอันนี้ครับ นี่ก็คือเอ่อเกี่ยวกับผู้หญิงนะก็แสดงให้เห็นถึงการเกิดนะฮะเดี๋ยวก็ให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเข้าไปนั่งตรงนี้ดู ไปนั่งดูนะครับว่าเหมือนเราได้เกิดมาตอนแรกๆตอนเด็กๆอยู่ในท้องของแม่เนี่ย เรารู้สึกยังไงเป็นยังไงให้เรารู้สึกกันให้เราตระหนักรู้กัน แล้วสักพักหนึ่งก็จะมีการนะครับตรงนี้มีการเรียนรู้เรื่องเกิดเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีห้องก่อนข้างในเนี่ยจะมีห้องของการที่เรายังไม่เกิดนะฮะให้เรารู้สึกยังไงแล้วตอนนี้ก็มีเกี่ยวกับเรื่องแก่จะพูดถึงเรื่อง มีเสื้อหนักๆนะฮะเมื่อสักครู่นี้โอ้โหหนักมาก หนักเลยเนี่ยหลายกิโลให้เราใส่เข้าไป ให้เราจินตนาการว่าเราเป็นคนชรานะครับใส่เข้าไปโอ้โหหนักมากใส่เข้าไปให้ครบ แล้วก็ ใส่แว่น ใส่แว่นให้เรารู้สึกว่าหูตามัวโอ้โหมองไม่เห็นสีเลยเนี่ยโอ้โหมองไม่เห็นคุณเลยเนี่ยพอเราใส่ดู แล้วก็ใส่ เข่า งอเข่าไม่ได้ใส่ผมแล้วให้เราเดินนะฮะ เดิน ให้น้องๆให้เด็กๆมาเรียนรู้ตระหนักรู้ก็จะได้รู้สึกว่าคนชราหรือคุณตาคุณยายทำไมเดินช้าทำไมเดินเร็วเดินช้าทำไมหงุดหงิดไม่ใช่ ทำให้เขารู้สึกว่านะเด็กๆทุกคนจะได้ตระหนักรู้ใจเขาใจเราเป็นยังไงแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยนะจะมีเกิดแก่คราวนี้มีห้องเจ็บ นี่คือห้องเจ็บ นี่ครับนี่ครับนี่คือห้องเจ็บ ห้องเจ็บเนี่ยนะฮะมันจะมีเมนูตรงนั้นนะฮะเขียนด้วยนะฮะว่า ให้เราตระหนักรู้ว่าเดี๋ยวเราเกือบก่อนที่จะเสียชีวิตนะฮะ จะมีเมนู นะครับเขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับว่า เอ่อมีพินัยกรรมเขียนยังไง แล้วเราจะบริจาคม้ามบริจาคไตบริจาค อวัยวะยังไงนะฮะแล้วก็ให้เราเขียนหรือตระหนักรู้อะไรเตรียมพร้อมไว้ก่อน มีสอนเรื่องการทำพินัยกรรมสอนเรื่องอะไรต่างๆอยู่ในนั้นนะในสมุดนั้นนะ นะฮะทำให้เราตระหนักรู้นี่ก็ดูแค่นี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วเนี่ย อืม นะฮะโอ้โหเห็นแล้วแบบ น่ากลัวอยู่นะครับ ก็นะฮะ บริจาคการบริจาคเป็นยังไง นะฮะ เรียนรู้เรื่อง เอ่อ มานั่งคิดต่อว่าถ้าเราจะเสียชีวิตให้เราอยู่ในวัดแบบไหนวัดสวดสามวันเจ็ดวันเก้าวันหรือยังไงก็แล้วแต่ ก็ต้องมานั่งเลือกก่อนว่าเราจะอยู่เราต้องการทำงานศพแบบไหน นะฮะหรือให้ทุกคนใส่ชุดร่าเริงแจ่มใสไงนะฮะนี่ครับ มาดูนี่ครับ สมุดเบาใจนะฮะมีสมุดเบาใจ พินัยกรรมนะวิธีการเขียนพินัยกรรม เป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละก็คือทำให้เราตระหนักรู้ นะฮะการ เราควรจะเหลืออะไรควรจะขอบคุณใครควรจะขอโทษใครนะปฏิบัติคนต่อคนรอบข้างยังไง นะฮะการจัดการร่างกายขณะและงานศพเนี่ยควรจะเป็นยังไงนะครับ อืม นะครับฉันต้องการยังไงฉันไม่ต้องการยังไงนะครับควรจะประหยัดเงินหรือจะสิ้นเปลืองเงินนะฮะให้เราตระหนักรู้กัน ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่นะฮะ มีผู้แทนการตัดสินใจทางด้านสุขภาพด้วยนะฮะ อย่างอย่างอื่นที่เราอยากจะบอกไว้กับญาติของเรานะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือห้องเกิดแก่เจ็บและห้องตาย ห้องตายนี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมเข้าไปแล้วนะฮะ นี่เป็นเพื่อน ดูจากภาพเนี่ยนะฮะจะดูแบบธรรมดา นะครับแต่จริงๆแล้ว มันไม่ธรรมดาครับ เข้าไปแล้วเนี่ยรู้สึก ตอนแรกผมเข้าไปข้างในมาดูข้างในตรงนี้ครับ อืม ตอนแรกเนี่ยนะฮะ เราเข้าไปดูข้างในเนี่ย <coughs> ผมเข้าไปนอนเนี่ยนะฮะ ตอนแรกจะรู้สึกอึดอัดและหายใจไม่ออกปิดจริงๆเลยนะฮะ แล้วก็มีการสวดจริงๆนะครับรู้สึกหายใจไม่ออก แล้วก็รู้สึกถ้าเรา สำหรับผมนะรู้สึกเลยว่า ถ้าเรายิ่ง อยากอยู่ อยากใช้ชีวิตอยู่ อยากจะยังไม่ตากตายอะไรพวกนี้จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราทุกข์มากเลย แต่ถ้าเราคิดว่าเออฉันจะตายแล้วช่างมันเถอะตายไปตายก็ตายเป็นตาม เอ่อความรู้สึก เป็นตามธรรมชาติก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันปลดปล่อย ตอนแรกโอ้โหหลับอยู่ในโรงเนี่ยมืดนะฮะเปิดออกมาเนี่ยรู้สึกแบบ อยู่ในโรงเนี่ย มืดเนี่ยนะฮะ เราก็จะรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกร้อนเฮ้ยฉันยังไม่อยากตายถ้าคิดอย่างนั้นนะมันจะรู้สึกหืม หงุดหงิดมากเลยแล้วเราก็รู้สึกแบบยังอยู่อยากอยู่ต่อแต่ถ้าเรา บอกว่าเราจะตายแล้วเออยอมรับสภาพเนี่ยมันจะรู้สึกปลดปล่อยเออไปก็ไปวะอะไรเงี้ยแล้วนี่ก็มีการเขียนนะฮะ ความตั้งใจพอเราเข้าไปในโรงเสร็จแล้วเนี่ยเราออกมาเนี่ย เราจะตระหนักรู้บางอย่างแต่ละคนก็จะเหมือนต่างกันครับ <coughs> อย่างของผมก็คือตระหนักรู้ว่าเราอย่าไปยึดติดอะไรมากถ้าเรายึดติดอะไรมากเนี่ยเราจะ เอ่อรู้สึกว่าเรากลัว นะฮะแล้วเราก็อยากได้มันมากเราจะทุกข์มาก นะเรายังเรามีเป้าหมายว่าเราจะมีเงินเยอะอ่าทำได้แต่ถ้าทำไม่ได้เราก็อย่าไปยึดติดมากสำหรับผมนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะมีการให้เขียนอย่างเงี้ยครับ ทุกคนจะมีการเขียนโน้ตกันลองไปอ่านดูเนี่ยแต่ละคนก็จะมีความ ความรู้สึกแตกต่างกันไป นะฮะ เขียนโน้ตไป มีความรู้สึกแตกต่างกันไป และ ทำให้ผมรู้สึกอีกอันหนึ่งครับ ทำให้ผมรู้สึกอีกอันหนึ่ง คือจริงๆแล้วผมอ่ะ มีโอกาสที่จะตายอยู่สามมีอยู่สี่ครั้ง <coughs> ครั้งแรกก็คือตอนเด็กประถม ผมเป็นคนที่ไม่กล้าพูด พอไม่กล้าพูดนะฮะ ตอนนั้นอ่ะลูกอมอ่ะ ติดคอ แล้วหายใจไม่ออกแล้วเจ็บคอมากเลยแล้วไม่กล้าบอกครูนะฮะ ตอนนั้นก็คือตัวเองเกือบตายแล้วโอ้โห คือหายใจแบบติดขัดมาก อย่างนั้นมากฮะแล้วก็มีอีกตอนหนึ่งก็คือตอนจมน้ำนะฮะตอนนั้นผมไป ว่ายน้ำ ในสระใหญ่ๆพ่อแม่เขาหลับอยู่เราไปว่ายน้ำเพื่อตรงกลางนะรอบข้างมันจะลึกหมดเลยตรงกลางจะเป็นถ้าเราว่ายข้ามเกาะได้เนี่ยนะฮะ เราจะไม่เราจะไปเที่ยวได้แต่เราว่ายไม่ถึง ไม่มีใครช่วยนะฮะตอนนั้นเราจะขาดใจตายแล้ว นะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือตอนที่ผม ไปตรวจค่ามะเร็งแล้วมันขึ้นสูง แล้วเราก็เลยคิดต่อว่านะฮะ ทำให้ผมตระหนักรู้ ในตรงนี้จะทำให้เพื่อนได้รู้สึกอีกอย่างนึงว่า ถ้าเราตระหนักรู้เรื่องความตายได้เร็วกว่า เราจะใช้ชีวิตได้เต็มที่มากกว่า นั่นหมายถึงอะไรครับ นั่นหมายถึงเวลาผมนะฮะ เห็นผมตระหนักรู้ว่าผมจะตายอยู่แล้วเนี่ยผมเห็นอะไรครับ <coughs> ผมจะเห็นว่าเอ้ยคนที่ ไม่มีบ้าน ทำไมเขาเรารู้สึกอิจฉาเขาตอนแรกเรารู้สึกสมเพชเขาแต่เรารู้สึกอิจฉาเขาเปลี่ยนจากสมเพชเป็นอิจฉาเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะผมรู้สึกว่าเขายังมีชีวิตอยู่อีกนานแต่เราจะไปจากโลกนี้ก่อน ทำให้ผมรู้สึกต่อว่า เราสามารถเฮ้ยต่อไปเราจะไม่เห็นต้นไม้ เราจะไม่เห็นมือถือ เราจะไม่เห็นโต๊ะเราจะไม่เห็นโลงศพเราจะจับอะไรไม่ได้อีกแล้ว เราจะไม่เออเราจะไม่เห็นอะไรแล้วเราจะไม่ ภาพนี้เราจะไม่เห็นอะไรจากโลกนี้อีกแล้ว มันกลายเป็นว่าเราตอนนี้เราขอบคุณทุกอย่างเลย ขอบคุณโลงศพขอบคุณอากาศขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณท้องฟ้าขอบคุณกลายเป็นแบบว่า ขอบคุณไปหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะตระหนักรู้ เรื่องความตาย ทำให้เรารู้ว่าการเป็นอยู่ของเราหรือการใช้ชีวิตของเราเนี่ย เป็นสิ่งที่มีค่ามากเลยแต่ถ้าเราไม่ตระหนักรู้เรื่องความตาย นะฮะ ชีวิตที่เรามีอยู่ในตอนนี้อาจจะไม่รู้สึกมีค่าเท่าไหร่ นะฮะอาจจะเซ็งอาจจะเบื่ออาจจะเครียดเอ้ยทำไมฉันสิวเยอะทำไมฉันอ้วนทำไมฉันไม่หล่อทำไมฉันไม่สวย แต่ถ้าคุณมาคุณกำลังเซ็งกับชีวิตคุณกำลังเบื่อกับชีวิตคุณกำลังไม่เห็นอะไรกับชีวิตคุณลองมาที่นี่ก็ได้นะครับคุณจะได้ตระหนักรู้เรื่องความตาย นะแล้วในนี้มันเป็นคาเฟ่ด้วยตั้งชื่อว่าคาเฟ่ นะฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับดูรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องทางรายการก็ได้นะฮะ แล้วก็เอ่อ <coughs> นะฮะควรจะมาที่ตอนนี้น่าจะปิดอยู่นะฮะจะมีอาหารมีเมนูนะครับมีอาหารเมนูชื่อเกิดแก่เจ็บเจ็บตายแล้วมีอาหารเข้ามาบอกว่าอะไรครับตายมาแล้วค่ะโอ้โหตายมาแล้วค่ะอย่างเงี้ยแหละ เจ็บมาแล้วค่ะนะครับมีแบบอาหารเป็นอาหารแล้วก็เป็น ของเครื่องดื่มต่างๆแล้วให้มัน ผ่านการกระบวนการต่างๆแล้วได้รู้ได้รู้นะนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับได้ดูได้รู้ได้ตระหนักรู้แล้วได้กินแล้วก็นั่งคิดถึงชีวิตของเรา ว่าชีวิตที่เราเหลืออยู่ตอนนี้เราควรจะทำอะไรต่อ นะครับเดี๋ยวมาดูนี้กันครับ นั่นก็คือผมอยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับถ้าเป็นประโยชน์เนี่ยฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ได้เห็นคลิปบางอย่างนะฮะ ที่มันเป็นไลฟ์สดที่มากกว่าการที่จะถ่ายรายการบางทีรายการก็จะดีบางอย่าง ได้ดูไลฟ์สดก็จะตื่นเต้นไปด้วยกันนะฮะได้เห็นกันด้วยกัน นะฮะแล้วก็ติดตามในอะไร at sign Fuji FUJISAKI ก็ได้นะครับหรือไม่ก็แชร์ Facebook นี้ไว้ก็ได้นะครับ at sign Fuji FUJISAKI ก็คือ F U J I แล้วก็ F U J I อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ S A K I Fuji FUJISAKI นะครับ เนี่ยครับก็คืออยู่ในช่วงที่เราถ่ายทำกันอยู่นะครับแล้วก็คนที่คิดค้นตรงนี้นะครับพิพิธภัณฑ์ตรงนี้เป็นทั้งอาหารมีทั้งเขาเรียก เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องความตายเนี่ยนะ เอ่อ ดรใหม่เนี่ยนะท่าน นะครับผมเจอท่านในคลับเฮาส์ด้วย <laughs> แล้วก็ได้เจอกันแล้วก็ได้มาถ่ายทำตรงนี้เป็นเรื่องที่ เอ่อผมรู้สึกสุดยอดมากเลยตอนนี้ท่านประชุมอยู่นะครับตอนนี้ท่านประชุมอยู่ โอเคไปไปดูทางด้านนี้กันไหมฮะ กลับมาในห้องเจ็บนะฮะ นี่คือบรรยากาศห้องของเอ่อมานั่งกินข้าวมานั่ง เอ่อกินน้ำอะไรต่างๆนะได้เห็นถึง ความรู้สึกอะไรต่างๆนะครับ แล้วทั้งออกทั้งเข้าเป็นยังไง เมื่อกี้เรามาทางไหนเนี่ยจำไม่ได้แล้ว ทางเข้าทางนั้นป่ะเรามาทางด้านนั้นป่ะ ใช่แล้วมาด้านนี้ นะฮะ ขวัญอ่อนนะฮะก็ ก่อนที่คุณจะมานะครับคุณต้องคิดก่อนว่าคุณจะเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับ <coughs> ถ้ามีเป้าหมายต้องการคือว่า ให้เรียนรู้เรื่องเกิดแก่เจ็บตายทำให้เราเนี่ยได้อะไรกับชีวิตนี้การใช้ชีวิตให้เต็มที่ นะครับไม่ใช่ว่าเรามาแล้วเราจะขวัญอ่อนมากขึ้นมาแล้วจะกลัวมากขึ้น มาแล้วจะแล้วแต่นะฮะก็ให้ทุกคนได้ตกผลึกในมุมมองของคุณเอง อันนี้ครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ปิดก่อนนะฮะ นี่ครับขยะก็เหมือนกัน นะขยะรีไซเคิลขยะเปียกขยะทั่วไปขยะพิษ yourself ทิ้งอะไรจากตัวเราเองก่อนในตรงนี้นะครับทิ้งอะไรจากตัวเราเองก่อนในตรงนี้ เข้ามานี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงตอนนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่ปิดอยู่เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆติดตามในรายการดูให้รู้ รู้ให้ลึกทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบายผมเข้าไปก่อนนะแล้วค่อยตามมาบ๊ายบาย ไปเลยครับ สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้องแอดเพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า แอท FUJI FUJISAKI ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ